สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกัน ในการที่เราจะมาบำบัดโรคภัยต่างๆ ท่านผู้ชม บางคนเนี่ยเป็นโรคปอดนะครับ แล้วก็มีอาการไอนะครับ ไอเรื้อรังและก็ไอเป็นเลือดท่านผู้ชม แล้วก็อาเจียนเป็นเลือดด้วยนะครับ วันนี้จะมีลักษณะของไอเป็นเลือด และก็อาเจียนเป็นเลือด จากสาเหตุต่างๆ มากมายท่านผู้ชม เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางทีนะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบ เป็นโรคปอด แล้วก็จะไอเป็นเลือดออกมา และก็อาเจียนเป็นเลือดด้วย เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกก็คือนะครับหนุมานประสานกาย และสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นเหมือนกันนะครับ เป็นสมุนไพรยาเย็นเช่นกันนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรคว่ำตายหงายเป็นในการที่จะมาบำบัด เขาจะเอาไปทำอะไร ติดตามชมเลยครับ วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกก็คือสมุนไพรคว่ำตายหงายเป็น สมุนไพรคว่ำตายหงายเป็นสมุนไพรที่มีรสเย็นนะครับ เป็นสมุนไพรยาเย็น เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ก็คือรากลำต้นใบนะครับ ก็คือเอาทั้งต้นเลยนะครับ มาทำการตากแห้ง เราจะใช้ขนาดประมาณ 10-15 กรัม ในการที่เราจะไปต้มรวมกันกับสมุนไพรหนุมานประสานกาย ใบหนุมานประสานกาย เราจะเอาใบสดๆก็ได้ท่านผู้ชม ใบหนุมานประสานกายในการที่จะมาแก้ไอเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด พร้อมด้วยสมุนไพรคว่ำตายหงายเป็น เราจะใช้สมุนไพรหนุมานประสานกายนี้12 ใบนะครับ ใบสดๆมาทำการต้มรวมกันท่านผู้ชม เราจะใช้น้ำต้มประมาณสัก 1 ลิตรถึง 1 ลิตรครึ่ง เราจะใช้เวลาในการต้มน้ำเดือดคือ 10-15 นาที น้ำเดือด หลังจากนั้นเราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณ 1 แก้วหลังอาหาร ตอนเช้ากลางวันเย็น สามารถเปลี่ยนสมุนไพรได้ทุกๆวัน เราจะกินครั้งละประมาณ 1 แก้วหลังอาหารนะครับ เช้ากลางวันเย็นท่านผู้ชม อาการไอเป็นเลือด และอาการอาเจียนเป็นเลือด ก็จะหายไปได้อย่างชะงัดนักแล กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรยาเย็นทั้งคู่ ก็คือความตายหงายเป็นและสมุนไพรหนุมานประสานกาย ในการที่จะมาต้มรวมกัน แก้อาการอาเจียนเป็นเลือด และก็ไอเป็นเลือด ในอาการรักษาแบบว่าปอดอาจจะมีการอักเสบแล้วก็เรื้อรัง แล้วก็ไอเป็นเลือดอาเจียนเป็นเลือดท่านผู้ชม เราใช้สมุนไพรทางเลือก ด้วยการที่ต้มกินนะครับ อันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งชะงัดนักแหลสิบอกให้